สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอ้อยชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทำขนมขบเคี้ยวเล่นกัน เราจะเอาพริกมาทำพริกทอดกรอบเพื่อเป็นอาหารว่างหรือของว่างไว้ทานเล่นกันนะคะ ส่วนผสมจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ส่วนประกอบสำคัญก็ต้องเป็นพริกนะคะ เราจะใช้พริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็แป้งทอดกรอบ งาขาวคั่ว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เราจะใช้รสหมูรสไก่หรือรสอะไรก็ได้นะคะ และน้ำมันสำหรับทอดค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการที่เราเอาพริกแดงจินดาแห้งนะคะ มาตัดขั้วแล้วก็เอา เมล็ดออกค่ะ เอาออกให้หมดเลยนะคะ เมล็ด มันจะทำให้เผ็ด แล้วก็เอาไส้มันออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำพริกมาต้มค่ะ ต้มในน้ำเดือดสัก 10-15 นาที เพื่อจะให้ความเผ็ดของพริกออก เราจะต้ม 2-3 รอบค่ะ เพื่อที่จะให้ความเผ็ดของเขาจางหายไป ถ้าชอบเผ็ดก็ต้มรอบเดียวพอค่ะ พอเราต้มได้ที่แล้ว พริกของเราก็จะพอง จะไม่เหี่ยวย่นเหมือนตอนที่แห้งแล้วนะคะ เนื้อเขาก็จะนิ่มลง ความเผ็ดก็จะจางหายไป แต่ความเผ็ดก็ยังหายไม่หมดนะคะ ต้องนำพริกที่เราต้มแล้วมาล้างก่อนนะคะ ล้างหลายๆน้ำ ล้างจนกว่าน้ำเขาจะใส ระหว่างที่เราต้มและล้างควรใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะคะ กลิ่นเขาจะฉุนมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนำพริกที่เราล้างความเผ็ดจนน้ำใสเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแช่น้ำปูนใสไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็เอา เทน้ำออกล้างแล้วมาพักให้สะเด็ดน้ำ จนเขาแห้งหมาดๆนะคะ พอพริกสะเด็ดน้ำดีแล้ว เราก็เตรียมอ่างผสม นำพริกที่แห้งหมาดๆมาใส่ในอ่างผสมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมด มาผสมกันค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลืมบอกไปค่ะ ว่าส่วนผสมมีเกลือด้วยนะคะ ใส่เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ค่อยๆโรยลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วโรยงาลงไปเลยค่ะ งาคั่วแล้วแต่เราชอบ หรือไม่คั่วก็ได้นะคะ งา ถ้าใครมีแบบคั่วก็ใส่คั่วไปเลยค่ะ พอดีที่บ้านมีที่คั่วไว้แล้วค่ะ คลุกเคล้าลงไปค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วตามด้วยผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันทั่วดีแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ ค่อยๆโรยให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน สังเกตดูว่าให้แป้งเกาะติดกับ ตัวพริกนะคะ ให้แป้งเขาติดกับตัวพริก สังเกตดูว่าถ้ามันน้อยไปก็โรยเพิ่มอีกนะคะ โรยแป้งเพิ่มอีก เนี่ยค่ะ โรยค่อยๆโรยให้ทั่วๆ อย่าให้แป้งเกาะกันเป็นก้อนๆนะคะ เดี๋ยวพอทอดไปแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นกระจุกแล้วมันก็จะไม่กรอบนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะติดเตา แล้วใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ใส่ให้เยอะๆหน่อย เพื่อที่ว่าเวลาทอดจะได้ทอดทีละเยอะได้นะคะ เติมลงไปอีกค่ะ เติมน้ำมันลงไปอีกนะคะ จริงๆแล้วใช้นิดเดียวก็ได้ ถ้าเราทำไม่เยอะ ถ้าเราทำเยอะเราก็ใช้น้ำมันเป็นขวดเลยก็ได้นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็เอาพริกที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วลงไปทอดเลยค่ะ ค่อยๆใส่ทีละน้อยนะคะ น้ำมันมันร้อน ค่อยๆใส่เดี๋ยวจะกระเด็นใส่มือ ให้สังเกตดูว่าพริกเขาจะลอยขึ้นมา แล้วเขาจะกลายเป็นสีส้ม พอเราตักดูก็จะมีเสียงกรอบๆ แล้วเราค่อยตักขึ้นมานะคะ ตอนนี้พริกทอดของเราก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ เราจะตักเขาขึ้นมาแล้วค่ะ ฟังเสียงกรอบของเขาสิคะ กรอบจริงๆ ใครอยู่ว่างๆก็ลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ตักขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันสะเด็ดน้ำมันสักหน่อย แล้วเราก็เอาไปพักไว้บนตะแกรงค่ะ หลังจากที่เราพักไว้บนกระชอนเพื่อสะเด็ดน้ำมันแล้ว เราก็เอามาเทใส่ถาด เราจะรองถาดด้วยกระดาษซับมันหรือกระดาษไข เพื่อที่ให้เขาซับน้ำมันออกจากพริกให้หมดนะคะ พักไว้ให้เย็นแล้วค่อยนำมาบรรจุขวดหรือบรรจุกล่อง หรือใส่ถุงเพื่อเก็บไว้ทานได้นานๆค่ะ
แค่นี้เราก็ได้พริกทอดกรอบเป็นขนมขบเคี้ยว ไว้ทานเล่นกันแล้วนะคะ ลองทำให้เด็กๆทานกันดูที่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะ นำไปทำเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ